สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสอง แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อีพ่ออีแม่ทั้งบ้านครับ สวัสดีครับเมื่อนี้นะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามนะครับอำเภอแกลงนะครับ จัดโซนรถทุกจังหวัดนะครับเมื่อนี้นะครับ ผมจะมาเบิ่งรถนะครับ รถสามสิบสองแรงนะครับ ราคาถือโคตรครับถือตาเตียกครับ ปานผมบอกพี่ผมบอกพี่ครับ ราคาขนาดนี้ถืออีหลีครับ เดี๋ยวผมท้าเบิ่งไกลๆเลยครับเด้อ คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ดี ที ครับผม ดี ที โอ้ยฝนนะยางหนาก็ยังใช้งานได้อีกยาวครับยางหนาครับ ชุดหมองนี้งามครับงามรถงามอีหลีครับคนนะ รถงามอีหลี อันมาพร้อมถอดแต่ง ถอดแต่งสวยๆเป็นการถือใจวัยรุ่นนะครับ ให้ลูกให้หลานครับแม่ถือใจแล้วครับขั้นนี้นะครับ เบิ่งอันชุดใบดันนะครับเด้อชุดใบดันกับชุดใบดันแท้สร้างใบดันสร้างแท้นะครับเด้อใบดันศูนย์ครับของศูนย์ของศูนย์นะครับ อันล้อหลังนะครับ เด้อล้อหลังล้อหลังอีกได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยล้อหลังนะครับงามๆนะครับล้อหลังงามๆใช้งานได้ยาวๆนะครับ มาเบิ่งหมองสุดหมองคนขับนะครับหมองคนขับของงามๆครับคันนี้สวยครับสวยงามคันนี้ครับ แล้วเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ pattern นะครับเด้อเกียร์ pattern เดินหน้าถอยหลังหมองนี้นะครับ หลายคนอัน สงสัยครับหมองนี้ว่าเห็นหยังหมองนี้ก็เอาไว้จับนะครับก็ดึงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จับสองมือนะครับจับสองมือดึงขึ้นนะครับ ของยางเป็นอะไรแท้คู่บตาเก่าเด้อครับ เด้อเบิ่งนะ มองสุดหลังนะครับ สุดหลังนี่สุดหลังบ่มีหัวซึมนะครับ สุดหลังพวกสุดหลังบ่มีหัวซึมนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับ สวยๆเลยครับคันนี้สวยๆเลยงามๆเลยนะครับคันนี้ครับ เบิ่งล้อหลังฝั่งนี้นะครับ งามครับล้อหลังฝั่งนี้ครับต่อปงต่อแบบก็สวยสวยงามครับ จัดองค์ทรงเครื่องให้สวยงามครับ หลังคาก็เป็นหลังคาแท้คูโบต้าเด้อครับเด้อหลังคาแท้คูโบต้าคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ดี ที คันนี้นะครับ เหมาะมากสลัดนะครับ เหมาะมากสำหรับเจ้าของสวนนะครับ ที่จะไปลงทุนนะครับ ไม่ต้องการที่จะซื้อรถแพงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ผมขายเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ผิดนะครับ ผมพูดไม่ผิดนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ เป็นตัวรถกับใบดันนะครับ ไม่มีผานหลังนะครับ คันนี้ราคาถูกนะครับสำหรับสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนอยากใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ เช่นตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าที่สาขาก็มีจำหน่ายนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับสำหรับลูกค้าร้านพูนเสมอนะครับจำหน่ายในราคาย่อมเยานะครับคันนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะครับ เอาบอกว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์เรื่องทุนต้นทุนนะครับ การทำการลงทุนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้นทุนต้องต่ำนะครับ ต้นทุนต้องต่ำนะครับคันนี้เขาบอกว่าต้นทุนต่ำมากสำหรับ นำไปใช้นะครับ เพื่อนะครับขยายธุรกิจนะครับ เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าเดินคล่องนะครับ เพื่อความยั่งยืนนะครับ เพื่อความยั่งยืนนะครับของธุรกิจนะครับคันนี้คันนี้ผมขอบอกว่าตอบโจทย์นะครับคันนี้ถูกนะครับคันนี้ถูกได้คันนี้ไปนะครับ ผมว่านะ เก็บผลผลิตนะครับหนึ่งปี คุ้มแล้วคันนี้คุ้มแล้วนะครับเก็บผลผลิตหนึ่งปีคุ้มแล้วคันนี้นะครับ คันนี้นะครับคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงนะครับผมจัดส่งรถทุกจังหวัดนะครับสำหรับลูกค้าไหนที่สนใจนะครับก็สามารถทักใต้คลิปได้เลยครับหรือเบอร์หรือโทรนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับผมเจมส์นะครับสวัสดีครับ